อ่ะเรา
เอา
แจก
สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่าน
พี่อยากแจกอะไรก่อน
ครับผม
ครับวันนี้อยู่กับผม
หมอน
อ่ะ
zenzozay นะ
ฮะหมอน
หมอน
เขาแจกของกันนะ
เบอร์หนึ่งใช่ไหมผมเข้าใจถูกปะ
หลังจากที่เมื่อกี้เขาให้ความรู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะ
ใครลงทะเบียนพี่เบนครับ
ลองอันนี้ใครอยากได้ไหมครับแฟลชไดรฟ์ตัวนี้
การ์ดจออีกตัวหนึ่งนะฮะ
เอ่อ เลขที่สี่สิบสามคุณ
เลขที่สี่สาม
ธนฉัตรครับครับ
อยู่ด้านนี้นะคะเชิญเลยค่ะ
เลย โอเคครับผม
ได้แล้ว
ได้การ์ดจอกลับบ้านไปนะฮะ เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti Mini ยู เอส บี Edition นะฮะ
ค่ะขอบคุณทาง NVIDIA Thailand ด้วยนะคะ
รุ่นนี้ใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ย
เอาละค่ะผ่านพ้นกันไปอีกหนึ่งแล้วนะคะ
จริงวันนี้เราก็มากับ bellebubiie นะครับแต่เผอิญว่าโดนแยกทีมไปแล้วเรียบร้อยนะ bellebubiie ไปอยู่อีกทีมหนึ่งนะ เดี๋ยวจะแอบดูกันนะว่า bellebubiie ทำอะไรอยู่ตอนนี้
ต่อมาก็จะเป็นของเกมตั้งแต่รุ่นขนาดใหญ่ถึงเล็กลงไม่ว่าจะเป็นตัวของพวก Aegis พวก Trident หรืออะไรก็ตามนะครับคือ
โอ้โห นางกำลังมีความตั้งใจฮะตั้งใจฟังอย่างแรงเลยนะ
พวก
ตอนนี้เราก็ได้สมาชิกทีมใหม่ของเรา ชื่ออะไรนะฮะ
ของ product ที่วันนี้ทางผมนำมานะครับ
ใช่ ฮะ
ก็จะมีรุ่น จี ที จี อีหก
มี channel อะไรไหมฮะ
นะครับ มีทั้งรุ่นตระกูล
เล่น
High แล้วก็รุ่นตระกูลที่เป็นทุนต่ำด้วยนะครับ
ดูอย่างเดียวเล่นเกมอะไรบ้างครับ
เราจะมาพูดถึงเรื่อง
อ๋อที่ดูนี่คือดูอะไรนะฮะ
ตัวตัวใหญ่ก่อนเลยก็คือตัว
X Video YouPorn อะไรอย่างงี้
จีที เจ็ด ห้า ก็คือเป็นโน้ตบุ๊กรุ่น
ทุกอย่าง
High End
ทุกอย่างฮะ
นะครับ
อ่านี่ครับ
ไฮไลท์ของตัวนี้ก็คือเรื่องของตัวคีย์บอร์ดเป็นหลักนะครับเป็นคีย์บอร์ดที่เป็น
ชื่ออะไรครับ ครับผมชอบเข้าเว็บไหนเป็นพิเศษนะฮะ
per key ที่มีปุ่มมันมันจะ smooth มากขึ้นนะครับ
อ่า ดูการ์ตูนเหรอฮะ
เราจะไปอย่างเร็วๆนะครับ
อ๋อเราใช้การ์ดจอเพื่อไปดูการ์ตูนใช่ไหม
อันนี้เรื่องของคีย์บอร์ดนะครับ
วันนี้หวังจะเอา การ์ดจอรุ่นไหนบ้างครับ
เห็นเห็นมีมากสุดก็พันห้าสิบ Ti
ก็สามารถปรับสีเป็นอาร์
อ่าแล้วเอาไปดูการ์ตูนใช่ไหม
จีบีได้ นะครับในส่วนของคีย์บอร์ดของตัวรุ่นใหม่ๆเนี่ย
โอเคขอบคุณมากอ่านี่ตากล้องของเราอะ
เราสามารถปรับสีคีย์บอร์ดได้อิสระนะครับโดยใช้โปรแกรมอ่าซูซี
เกียงนะครับเป็นแอดมินเพจไอทีมีกรนะครับโปรโมทเพจผมด้วยนะครับก็กด
นะครับ มีเรื่องระบบของตัว
ใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
killer ก็เรื่องของ Thunderbolt มานะครับมาเชื่อมต่อเข้า
อันนี้เขาเป็นตากล้องให้เราในวันนี้ด้วยนะส่วนสองคนนี้เขามาเอาความรู้ว่าตั้งใจฟังมากเลย
เรื่องจอนะครับ ก็ รุ่นนี้ก็ใช้ต่อไปก็คือในเรื่องของตัว True Channel นะครับ
แล้วของที่เราได้มาเมื่อกี้
เรื่องของเกมหรือการทำงาน
อาศัยคนอื่นเขาแกะให้นะ
บางท่านอันนี้บางภาพผมจะตัดผ่านไปเลยนะครับ
นี่ฮะและการ์ดจอที่เราได้มาวันนี้นะครับก็เป็นการ์ดจอจีที
ของตัว Hi-Res นะครับ
เอ็กซ์นะฮะ
ศูนย์แปดศูนย์ด้วย
ตัว นะครับ Hi-Res Audio นะครับ
เปล่า สิบสี่กิก
โอ้โหหกสิบสี่กิกนะ
โอ้เยอะเลยนะครับตัวนี้
โอ้โหทุกวันนี้การ์ดจอหกกิกนี่ก็แรงแล้วนะนี่หกสิบสี่กิกนะฮะแต่ก่อนนวัตกรรมของการ์ดจอนะเป็น
เอาละค่ะก็ สำหรับรอบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีการสะสมคะแนนไม่มี
เอ จี พีนะครับมาเป็นพี
อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะคะก็เดี๋ยวโอเคค่ะสำหรับนะคะช่วงโน้ตบุ๊กกันบ้างนะคะ
ซี ไอ สิบหกนะตอนนี้เขาไป ยู เอส บี แล้วนะ นี่เสียบปุ๊บนั่งเล่นพับจี Ultra ได้เลยฮะ
ซึ่งอะไรประมือต้อนรับทีมโอโซนค่ะ
แอบถามในที่นี้ครับผมมีใครเล่นเกมบ้างครับเล่นเกมอะไรบ้างเอ่ย Point Blank ผมเล่น Point Blank เหมือนกันนะฮะมีใครเล่นเกมอื่นอีกไหม จี ที เอ มีใครอีกไหมฮะ โอเคแต่ละคนมีเล่นเกมเลยครับ <laughs> น้องไปเข้าห้องน้ำขี้ก่อนครับผม วันนี้เนี่ยเราขอแนะนำนะครับผมอันนี้ชื่อทีมชื่อทีมอะไรครับ
Victory Gaming ครับ
Victory Gaming นะครับผมเรามีผลงานอะไรบ้าง
ก็มีเอ่อ Point Blank Thailand Championship ครับ สองพันสิบหก แล้วก็ Point Blank International ครับ สองพันสิบหก แล้วก็ Point Blank Thailand Championship สองพันสิบเจ็ด ครับ แล้วก็ได้ที่สามของโลกล่าสุดครับ
ที่สามของโลกล่าสุดปีนี้ครับผมและปีก่อน
ได้แชมป์โลกครับ
แชมป์โลกนะครับผมที่จัดในประเทศไทยไม่เคยเห็นเห็นพวกเขาเป็นรุมด่าหรือว่ากดดันคนที่ทำพลาดเลย
นี่ครับพี่น้องครับมุมไฮไลท์เลยนะ ของแจก
นะครับทุกคนให้กำลังใจ
นี่ จี ที เอ็กซ์ GeForce MSI
นะครับผมปากกาอะไรผมก็มี
นี่ Aero ไอ ที เอ็กซ์ มีอะไรอีกเมาส์เมาส์เมาส์
นะนะครับนี่อาจจะไม่เห็นนะครับผมโอเค
เออมีเสื้อหมวกโอ้โห
อย่างนี้ให้แต่ละคนตัวเอง
มีลายเส้นลายเส้นโอ้ยเอาอันนี้
นะครับผมเข้าเป็นเกมเมอร์
สามนี่นี่อัน
เอานี้
เข้าเป็น pro player
นี้อันนี้อันนี้
ไหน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 
อันนี้อันนี้นี่นี่
ว่ามัน
เออลายเส้นห้า
คุณเห็นไหมเลขห้าเนี่ยกองทัพมังกรแดงกี่ตัว
แล้วก็ สิ่งที่ตัวเองทำอยู่ให้ดีที่สุดก่อน
เออ โอ้โห แบบที่เราได้ออกมาแล้วตัวหนึ่งของเรา
ไม่ว่าเป็นการเรียนทำงานอะไรก็แล้วแต่
อันนี้เป็นหมอนหมอนใหญ่
อันนี้อันนี้อันนี้ จี ที เอ็กซ์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์เลยนะครับโอ
สามก็คือ ก็คือเพื่อนร่วมทีม้
หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ด้วย โอ้โหแจก
โอ้แต่เป็นหมอนนะ
ไม่ข้าม
มันเหลืออันเดียวผมก็โยนไปเลยทำได้ไหมพี่
ฮะ
ทำได้ไหม
ไม่รู้สิ ต้องลองดู
อ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวทำให้
โอ้โห ได้ไปนิดนึง อันนี้เป็นแบบแบบซ้อมก่อนนะ เรายังไม่ได้เอาจริงกันนะ เขาปล่อยให้เราโยนไปสิบห้าวินาที เอ้ยสิบห้านาที เรามาดูทีมของเรานะ จะซ้อมกันเป็นยังไงบ้างครับ โอ้โหเขาเรียบร้อยครับ ล้างท่อฮะ โอ้โห คอใสสะอาดนะอ่านี่นี่ไปแล้วลูกสองแล้ว โอ้โห เรียบร้อยล้างท่อฮะ เป็นคนสะอาดนะฮะ รักสะอาดมาก ตอนนี้คะแนนของเรานะฮะเป็นเจ็ดแปดศูนย์นะ โอ้โหแต่ละคน น่าเศร้า เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริง อ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปดูเลนของ bellebubiie บ้างดีกว่า เออคิดถึงเหรอ อ่ะ bellebubiie ไม่ได้มาโยนให้ มาแอบผลักแอบผลัก เป็นไงทีมนี้ไหวกันไหม ได้กี่คะแนน รอบเมื่อกี้กี่คะแนน
ล้างท่อตลอด
ล้างคอแสดงว่าอยู่ที่บ้านไม่ได้อาบน้ำก็เลยมาล้างที่นี่แทน เออ ประสบการณ์เล่นโบลิ่งมาแล้วกี่ปีครับ โอ้โห มือใหม่ อันนี้มือใหม่ด้วยไหม มือใหม่หมดเลยนะเล่นนี้ โอ้โห หลังจากที่ไปโยนซ้อมมาแล้วรู้สึกยังไงครับล้าง
หนึ่งกลุ่มมีสิทธิ์โยนกี่ครั้งคือถ้าถ้าในเลนเนี้ยมันจะมีสามแถบ
สะอาดเลยฮะ โอ้โหกลับบ้านที่ไม่ต้องอาบน้ำแล้วเออเนาะ
ก็คือแถบที่หนึ่ง
อ่า
ทำไมพวกเราถึงได้ทีมที่
อ๋อ
มันคะแนนมันน้อยกว่าชาวบ้านเขา
ห้า
โยนทีไรมันก็ล้างหมดเลยมันก็ออกซ้ายออกขวา
แล้วก็บวกกับคะแนนที่
อ้าวแล้วทำไมมันออกอ่ะ
ไม่รู้อะครับสงสัยก็เอาน้ำมันเครื่องมาเทมันเลยลื่นขนาดนั้นนะแต่ตรงหน้าข้างในอ่ะที่มันมีเส้นดำๆเนี่ยหลังจากนั้นไปอ่ะลื่นแล้วน้ำมันเครื่องทั้งนั้น
น้ำมันเครื่อง โอ้โห อ่า เป็นไงล่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีการโทษกันแล้วนะ พอโยนไม่ได้ก็โทษน้ำมันเครื่องนะ
วันนี้ก็มาโยนโบลิ่งนะครับ เก็บแต้มคิดว่าน่าจะได้แต้มน่าจะเยอะอยู่สองร้อยแต้มนี่สักสองครับ
สองแต้ม สองร้อยแต้มเอาสองแต้ม
สองแต้มพอครับ
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ
ครับไม่พร้อมครับ
พร้อมจะล้างพร้อมจะล้างท่อหรือพร้อมจะสไตล์ครับ
อ่าเอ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 าล้างท่อพอล้างท่อ
ดูดูคนอื่นดิครับทำไมเขาเนี่ย ดูดิเขาได้แปดได้ห้ากันน่ะคุณจะเอาล้างท่อหรือคุณจะสไตร์
อย่าดูสกอร์คนอื่น
อ๋อโอเคอ่ะ
เราเราต้องเป็นตัวของตัวเอง
โอเคเลยอ่ะสองสาม
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โห โอ้โหเขาเล็งเป็นก๊อปเลยนะเนี่ย แอดมินนะฮะผู้แต่งก็โอ้ตายแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้อ้าวทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ
นี่นี่นี่ ถ้าจะทำให้ถูกต้องเอาลูกวางไว้นี่แล้วกิ้งไปแทนเอาหัวมง
จะสไตล์หรือจะล้างท่อ
อ่ะ ไปแล้วเออเหอ
โอ้โอ้เอ้ยดูดูดูโอ้
โอ้โห โอ้โหทอดสาด
สไตล์
อ่ะดูคนนี้คนนี้ โอ้โห คนนี้นี่ดูหุ่นเขาแล้วบึกบึนมากมายนะนี่ดูดู bellebubiie นะ bellebubiie เราเกาะติดสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิด ตอนนี้จังหวะนี้ ออกตัวไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไม่ทัน หลุดไปหนึ่งที ลูกที่สองนี้เจ๊จัดหนักแน่นอนนะ
ล้างหรือไม่ล้าง
ไปแล้วไปแล้ว
สไตล์หรือไม่สไตล์
ไปไหมไปไหม
ไปไหมสไตล์ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปสวยว่ะลูกสองเขาไม่มีสไตล์แล้วโอ้ยโอ้ย เก็บเป็นคะแนนอ่ะคนต่อมาดีกว่าอะ ชื่อโบนะคนนี้อ่าโอเคนะเป็นเป็น buddy ของ bellebubiie ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ อ่า ไปแล้วฮะจังหวะนี้
ได้ไหมได้ได้ไหมได้ไหมโอ้
เฮ้ยสวยงามว่ะเฮ้ยสวย โอ้ยไง อ่ะอีกลูกอีกลูกอีกลูกแถมอีกลูก โอ้โหเฉียวไปนิดเดียว
ไปไปไปดีกว่าเฮ้ย
โอ้
ก็สไตล์ไปสองรอบครับแถวที่สอง
โห ตัวเต็งทีมว่ะ ทำไมเขามีเทคนิคอะไรนะ
ก็ไม่มีอะไรมากครับนึกถึงลูกทีมเอาไว้
คิดถึงลูกทีมอ๋ออ๋อ
ให้ลูกทีมหมดเลย
โอ้โหดูหล่อมากวันนี้
ยอดนะจริงๆนี่ใส่เสื้อกลับบ้าน
<laughs> อยากสมัครเป็นลูกทีมนี่เวลา adbig โยนเสร็จปุ๊บจะต้องมีท่าลงไปนั่งขี้นี่คืออะไรครับ
เล็งงั้นเล็งเล็ง
เล็งไงอ๋อ
จะเข้าหรือเปล่า
อ๋อ
ลุ้นลุ้นตัวเองลุ้นตัวเองนิดนึง สาเหตุที่โยนเข้าบ่อยเพราะว่างานไหนเนี่ยก็ไปโบลิ่งกันหมดทุกครั้งเลยจัดปาร์ตี้อะไรก็โบลิ่งทั้งนั้น
เป็นเคส อ๋อคือได้คือได้แต่โยนฟรีใช่ไหมครับไม่ไม่ไม่ได้เสียตังค์เลยอ๋อ
ใช่ครับเน้นเน้นสายโยนฟรีใช่ใครชวนก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เอาเล่นไหน ร้อยสามแปด
ร้อยสามแปด
โอ้
ใครโยนเนี่ย
โห เฮ้ยร้อยห้าสี่ว่ะโอ้โห วันนี้มาเอารางวัลใช่ไหมครับ ใช่ครับ
บอกเลยอันนี้ยังไม่ถึงร้อยเลย
ไม่ถึงร้อย
เล่นอะไรก็
อ่าฮะ
สาวน้อยของทีมเรา
โอ้โห
ขอโยนก่อน
ทำไมทำไมเขามีเซนส์ดีจังพอเวลามาถ่ายทีไรได้แต่ล้างท่อ ไม่น่าได้โอ้โห รอบนี้มาว่ะ
และผู้โชคดีนะครับผมที่แข่งขันนะครับผม ได้รางวัลที่หนึ่งคือทีมสเปลครับผม
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว
ถ่ายรูปกันนะคะด้านหน้าก่อน
เอ็ม เอสไอหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ที ไอ ครับผมสำหรับทีมสเปล นะครับผมการโพสท่าเหมือนอีพิกคนเลยเมีย
ไหนนะ
เอาละครับผมแล้วเรียนเชิญคุณโอนะครับผมจับผู้โชคดีหนึ่งรางวัลครับ
เนี่ยวันนี้ bellebubiie ได้อะไรบ้าง
ได้โมเดลค่ะ แต่ว่าถ้า Zenzozay ได้อะไรมาก็จะตกเป็นของ bellebubiie หมดเลย
ชิบหายแล้ว เอ๊นี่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 เป็นไงเป็นไงเป็นไง
บอกให้ Zenzozay อ่ะเอาชื่อใส่กล่องเพราะตอนแรกอะไม่ใส่ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้รางวัล
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวอันนี้อันนี้เขาได้รางวัลที่เขาโยนโบลิ่งเก่งเออ
แล้วโยนไปของ ไม่ลืม
เขาโยนโบลิ่งเก่งเขาเลยได้รางวัล
มัวแต่ถ่ายรูปไม่ได้โยนเลย
โอ้โหโดนให้ไหมไม่ให้พูดเล่น
เอามาโชว์
เอ้ยเอ้ยอย่าดึงดิ
วันนี้ไม่ให้กลับบ้านแล้ว
โอ้โห ยึดหมดเลย หมดกัน โดนยึดหมดทุกอย่างเลยนะไม่เหลืออะไรเลย